สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องพัดลมม้อน้ำสำหรับใครที่ จะเปลี่ยนมอเตอร์พัดลมเองนะฮะโดยการสั่งซื้อทางออนไลน์ เขาก็จะมีบอกว่าใส่ได้กับรถรุ่นนี้รุ่นนี้ ใส่ได้หลายยี่ห้อใส่ได้หลายรุ่นนะครับที่สั่งตาม Facebook นะฮะที่ทักไปถามว่ารถผมรุ่นนี้ใส่ได้หรือเปล่าเขาก็จะตอบมาว่าใส่ได้ของตรงรุ่น อันนี้คุณอย่าเพิ่งมั่นใจนะครับ คุณต้อง มาดูก่อนว่ามอเตอร์ของคุณเนี่ย มันไซส์ไหนขนาดไหน อย่าเพิ่งรีบซื้ออย่าเพิ่งรีบสั่งนะฮะดูคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูว่า มันจะต้อง วัดยังไงแล้วมันมีไซส์ไหนบ้าง ก่อนที่จะสั่งซื้อนะฮะไม่งั้นจะเสียเงินฟรีซื้อมาก็จะใส่ไม่ได้นะครับ แล้วก็อยากให้ท่านสังเกตดู พัดลมการทำงานของพัดลมนะฮะก่อนที่จะดับเครื่องอย่างเรากลับมาถึงบ้านเนี่ยก่อนจะดับเครื่องแล้วก็เปิดฝากระโปรงดูซะหน่อย ดูว่าการทำงานของมันปกติไหม อย่างใบพัด มันจะหมุนนิ่งหรือว่าจะออกแกว่งๆนะถ้ามัน แกว่งๆดูแล้วมันไม่นิ่งไม่ตรง แสดงว่าบูชเริ่มหลวมนะฮะหรือว่ามีเสียงดัง อย่างตัวนี้ ก่อนหน้านี้ อันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนมานะฮะ ดูแล้วมันรู้สึกว่าใบพัดมันแกว่งๆมีเสียงดังนิดๆ พอถอดออกมาปรากฏว่าบูชหลวมมากเลย เลยต้องเปลี่ยน พอไปเปลี่ยนเห็นว่าลูกมันเหมือนกันคล้ายๆกัน สั่งมา ปรากฏว่า มันเล็กกว่านะฮะ ลูกนี้มันใหญ่กว่าใช้ไม่ได้ ก็เสียเงินฟรีไป แล้วก็อีกอาการหนึ่ง ใบพัดจะวิ่งวิ่งหยุดหยุดวิ่งวิ่งหยุดหยุด นะครับ เวลาเปิดแอร์แล้ว พัดลมตัวนี้มันจะหมุนด้วยแต่จะหมุนไม่เร็วหมุนช้าๆหน่อย จะวิ่งวิ่งวิ่งหยุดหยุดอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าหมุนไปนานๆแล้วหยุดนะไม่ใช่คือหมุนหยุดหมุนหยุด ถ้าเป็นอาการแบบนี้ ก็ให้มาดูที่กล่องฟิวส์ตัวนี้ ตัวสีเขียวเนี่ยนะฮะ ตัวนี้เป็นดีเลย์ของพัดลม ถ้ามัน ไม่ดีเนี่ย มันจะดัง ติ๊กตัก ติ๊ก ติ๊กทีๆอ่ะ มันทำให้วิ่งหยุดวิ่งหยุดเรียบเปลี่ยน บางที ดีเลย์ของคุณไม่เสียนะฮะแต่ว่า รถเก่าๆอ่ะข้างในขามันเนี่ยฝุ่นมันจะจับมันสกปรกมันทำให้ไฟเดินไม่สะดวกฉะนั้นเราต้องถอดออกมาแล้วใช้โซเน็กฉีดที่ขั้วมันนะฮะ มันอาจจะสกปรก มันทำให้ไฟเดินไม่สะดวกนะครับ พัดลมแผงแอร์ก็เหมือนกันนะครับ มันมีไซส์มี ความใหญ่ความเล็กของมันอยู่ ฉะนั้นก่อนจะสั่งซื้อ ต้องดูดีๆถอดออกมาวัดนะฮะเดี๋ยวไปผมจะวัดให้ดูนะและการทำงานของพัดลมนะครับ เวลาเราเปิดแอร์เนี่ย พัดลมตัวนี้จะหมุน เบาๆไม่หมุนเร็วนะฮะแต่ถ้ามีความร้อนอุณหภูมิขึ้นสูงมันถึงจะหมุนเร็ว จะมี2 step นะครับ เวลาเปิดแอร์ ก็จะหมุนช้าเวลาความร้อนขึ้นก็จะหมุนเร็ว แต่ถ้าเราปิดแอร์ ความร้อนยังไม่ขึ้นพัดลมจะไม่หมุนนะ จะนิ่ง แต่ถ้ามีความร้อนมันถึงจะหมุน นะอันนั้นกรณีที่ว่าเราไม่ได้เปิดแอร์นะแต่ถ้าเราเปิดแอร์ปุ๊บแอร์ตัดเข้ามาเนี่ย มันก็จะค่อยๆหมุน หมุนไปพร้อมกับพัดลมหน้าเครื่องนี่นะครับเราก็ต้องดูด้วยว่า พัดลมที่เป่าแผงคอยล์ร้อนเนี่ยมันมีพัดลมตรงนี้อีกตัว ดูว่ามันหมุนหรือเปล่า แต่ถ้ามันไม่หมุน มันเสียนะฮะ พัดลมตัวนี้ก็จะหมุนเร็ว ทำงานหนักนะครับ ฉะนั้นก็ ลองสังเกตดูนะครับว่างๆ เดี๋ยวเราจะต้องเอาตัวนี้ถอดตัวนี้นะครับก่อนถอดเราต้องมาร์กนี่ไว้ก่อนนะฮะ ไม่งั้นเวลาเราใส่ถ้าไม่ได้ใส่ตรงจุดเดิมมันอาจจะคลาดเคลื่อนและทำให้ปิดฝากระโปรงไม่ได้ เวลาปิดฝากระโปรงแล้วมันจะไม่ล็อกนะครับฉะนั้นเราต้อง มาร์กไว้ ก่อนที่จะสั่งซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวนี้หรือว่าตัวนี้นะฮะ เราต้อง วัดให้ดีก่อนนะครับ เพราะว่า เวลาสั่งซื้อเนี่ย เราก็จะบอกว่าของรถรุ่นอะไร อย่างตัวนี้ของผมจะเป็นรถ AE 101นะครับ ในที่สั่งซื้อเขาก็จะบอกว่าใส่ได้ AE 101 Soluna อะไรต่างๆมีหลายรุ่นที่ใส่ได้ ผมก็เลยสั่งมานะฮะเป็น ตัวนี้ พอสั่งมาปรากฏว่า ไม่ได้นะครับ รูไม่ตรงนะฮะ รูไม่ตรงกัน มันเล็กกว่านะครับ ฉะนั้นไอ้แบบเนี้ย มันมีด้วยกัน3ไซส์นะฮะ เรา บางท่านอาจจะคิดว่า รูปทรงแบบนี้จะใส่ได้ด้วยกันหมดทุกรุ่นไม่ใช่นะครับ ท่านต้องวัดให้ดีก่อนว่า มันความยาวความใหญ่ของรูเนี่ยเท่าไหร่ ถึงจะสั่งนะครับ บางทีไปเห็นของมือสอง เขาก็บอกใส่ได้ทั้ง โคโรล่า AE 100 AE 01แล้วก็ทักไปถามเขาว่ารถเรารุ่นนี้ใส่ได้ไหมเขาก็จะบอกว่าได้แต่ เวลาเราได้ของมาแล้วมันอาจจะใส่ไม่ได้นะฮะเพราะว่ารถเก่าๆอ่ะไม่รู้ว่าช่างเขาดัดแปลงอะไรมาบ้าง นะครับรถ20 ปีมันก็ต้องมีการดัดแปลงเอารุ่นนู้นมาใส่รุ่นนี้มาใส่ ฉะนั้น การสั่งให้ชัวร์ๆเราต้องวัดนะครับ เนี่ย อันนี้ตัวเก่า ของอันนี้นะครับ เราวัดดูระหว่างตรงกลางน็อตนะฮะ วัดให้ตรงกลางน็อต ก็จะได้ เห็นไหมฮะ เป็น 10.6 นะครับ 10.6 แต่ ตัวที่ผมซื้อมา ตัวนี้ ซึ่งเขาบอกว่าใส่ได้ทุกรุ่น วัดดู นะฮะ เล็กกว่ากัน อันนี้วัดไปได้เป็น 10.2 นะครับ ฉะนั้น ที่เห็นหน้าตาเหมือนกันไซส์ไม่เท่ากันนะครับอันนี้รุ่น 10.2 อันนี้ 10.6 นะฮะ ผมก็เลยต้องไปซื้อมาใหม่ ตัวนี้เป็นไซส์ M ไซส์ M นี่นะครับ จะพอดีนะครับจะเท่ากัน 10.6 ตัวนี้เขาเรียกว่าไซส์ S นี่ไซส์ S ตัวเล็กแล้วมีไซส์ M แล้วก็จะมีไซส์ L ใหญ่กว่าตัวนี้อีกฉะนั้นต้องดูดีๆว่ารถของเราใช้ไซส์ไหนอยู่นะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันครับอันนี้ก็เป็น มอเตอร์พัดลมม้อน้ำ ก็มี ไซส์ของมันเหมือนกัน อย่างตัวนี้ก็ วัด8 เซนเหมือนกันนะครับ8 เซนติเมตร อันนี้เป็นไซส์ M นะมันจะมีลูกเล็กกว่านี้คือไซส์ S ไซส์ M ขนาดกลางแล้วก็จะมีลูกใหญ่กว่านี้ฉะนั้น ต้องดูดีๆนะฮะ ผมก็เลยไปซื้อ มาใหม่อันนี้ไซส์ M แต่ปรากฏว่า ปลั๊กไม่ตรงด้วยนะฮะ ปลั๊กไม่ตรงกัน ของเดิมเป็นปลั๊กแบบนี้ อันนี้เป็นปลั๊กแบบนี้ ต้องเปลี่ยนเอาอันนี้มาใส่อันนี้ มันค่อนข้างจะติดตัวนี้นะฮะก็ถอดตัวนี้ออกขันน็อต ออกเยอะๆนะครับ ก็ใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะ ส่วนตะแกรงนี่ใส่ที่หลัง มันจะได้ใส่ง่ายๆ จะเรียกลุงทำไม เรียกน้าเรียกอาก็ได้ เรียกพี่ไม่เป็นไร คิดยังไงถึงมาเรียกลุง